สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับวันนี้พบกับ The Ragnarok นั่นเองครับกับเซิร์ฟไต้หวันนะครับผมวันนี้ผมจะมาอธิบายในส่วนของอาชีพ Priest นั่นเองครับซึ่ง Priest ก็จะแบ่งออกเป็น 2 สายนะครับเราจะซึ่งสำหรับ Priest นะครับก็จะมีอยู่ 2 อาชีพนะครับตอนนี้เนี่ยไต้หวันเนี่ยเขาแบ่งออกเป็น 2 อาชีพเนาะระหว่าง Priest กับ Monk นั่นเองนะครับผมแต่ว่าผมจะไปในส่วนของ Priest นะครับเพราะว่าถ้าเปิดไทยนะครับถ้าเปิดในไทยเนี่ย Priest ก็จะมาก่อนอยู่แล้วนะครับ Monk เนี่ยอาจจะช้าหน่อยเอาละครับเราจะไปดู Priest นะครับซึ่ง Priest ก็จะแบ่งออกเป็น 2 สายเหมือนกันครับซึ่งเราจะเล่นในส่วนของ support กับพระสายบูนั่นเองครับปะเดี๋ยวเราไปดูกันครับถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับใครที่ชอบเล่นเกมใครที่ชอบปล่อยบอทจออย่าลืมครับวันนี้ผมมีของดีๆมาฝากกับ ugphon ครับในการเล่นเกมที่ใครที่ชอบเล่นหลายจอครับใครที่ชอบปล่อยบอทเราจะไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตครับประหยัดแค่วันละ 8 บาทครับอย่าลืมครับใครที่สนใจ ugphon ครับบริการโปรแกรมจำลองระบบข่าวครับบอท24 ชั่วโมงไม่ต้องปิดจอครับและไม่ได้เสียค่าไฟไม่ได้เสียค่าเน็ตครับแค่วันละ 8 บาทเท่านั้นใครที่สนใจอย่าลืมสแกนโค้ดนี้ครับจะได้รับส่วนลดครับในราคา 35 บาทครับผมเอาละครับเรามาพูดในส่วนของเรื่องตัว skill ก่อนละกันนะครับผมและช่วงแรกเนี่ยที่เราไต่ขึ้นมาลงหอทำ quest หลัก quest รอง quest ประจำวันอะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะเวลมาน่าจะอยู่ประมาณนะ1วันนะครับเราก็จะอาจจะต้องได้เปลี่ยนคลาสนะครับแต่คลาสแรกเนี่ยเราจะไปอัพในส่วนของ skill อะไรบ้างครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับเริ่มแรกนะครับเราก็จะเล่นในส่วนของสายพระทุบนั่นเองครับณช่วงแรกเนี่ยพระทุบจะเล่นง่ายแล้วก็เวลง่ายที่สุดนะครับซึ่งเราจำเป็นต้องอัพ skill นะครับ2 skill นี้ให้เต็มนะครับก็คือตรงนี้นะครับก็จะเพิ่มในส่วนของพวก AGI ต่างๆนะครับทำให้เราเนี่ยตีไวนะครับผมแล้วก็ในส่วนตรงนี้ด้วยเหมือนกันครับเราก็จะอัพในส่วนของ buff ขึ้นมาครับทั้ง2 skill เลยนะอัพให้เต็มเลยนะครับแต่ถ้าใครเล่นในส่วนของ Holy Light เนี่ยก็อาจจะไปอัพตัวนี้ก็ได้นะครับแต่ยังไงแต้มมันก็เหลืออยู่แล้วทุกคนในส่วนของคลาสแรกเนี่ยแต้มเหลืออยู่แล้วนะครับทั้งหมดมันจะอยู่ที่39แต้มเราเลือกอัพเอาได้เลยนะครับว่าเราอยากจะลอง skill อะไรนะครับหรืออยากจะใส่อะไรผมแนะนำว่าหลักๆเน้นๆนะครับก็คือ2 skill นี้เนาะเพื่อที่จะทำให้เรามี buff AGI นั่นเองนะครับผมหลังจากที่เราทั้ง job ทั้ง base นะครับขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ40เราก็จะเปลี่ยนมาเป็นคลาส2ใช่ไหมครับก็อย่างที่ผมบอกครับคลาสแรกเนี่ยเราก็จะเล่นสายพระทุบอยู่แล้วนะครับเพื่อเร่งเลเวลของเราแต่นะครับถ้าเขานะครับทำเหมือนเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยเขาจะให้ตัวรีค่า status ของเรามาฟรี1ครั้งนะครับผมเราก็จะสามารถรีได้1ครั้งนะสำหรับค่า status ช่วงแรกเนี่ยที่เราจะไปนะครับเราก็จะไปเล่นในส่วนของ AGI นะครับเราจะเล่นพาทุบเนาะ DEX ก็ได้กับ AGI ก็ได้ครับอันนี้มันขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วแหละนะครับผมว่าจะเลือกอัพอะไรในส่วนของพาทุบนะครับเปลี่ยนคลาสมาเป็นคลาส2นะครับคลาส2เนี่ยมันก็จะแบ่งออกใช่ไหมครับระหว่าง Priest สาย sup กับ Priest สายบู๊นะครับเรามาดูในส่วนของ Priest สาย sup ดีกว่าครับ Priest สาย sup เนี่ยจะเล่นนะครับอันดับแรกเลยให้เราอัพนะครับในส่วนของสกิล sup นั่นเองนะครับผมก็จะมีอยู่2สกิลเนาะที่จะเพิ่ม buff ให้กับเรากับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับมันก็จะมีสกิลนี้นะครับก็แนะนำว่าถ้าใครจะเล่นสาย support นะครับก็อัพเต็มเลยนะครับ2สกิลนี้นะแล้วก็อีก1สกิลนะครับเปลี่ยนอาวุธของเรานะครับเป็นธาตุ Holy นั่นเองนะครับผมก็1ค่าเองนะครับก็อัพเลยยังไงแต้มเราก็เหลืออยู่แล้วนะครับและต่อมานะครับที่เราจะอัพก็คือในส่วนตรงนี้นะครับสกิลนี้ยังไงก็ต้องอัพอยู่แล้วนะครับเพื่อเป็น buff ให้กับทีมนั่นเอง แล้วก็ต่อมานะครับก็จะอัพในส่วนตรงนี้นะครับ1แต้มนะครับผมยังไงก็ต้องอัพนะครับเพื่อที่จะลด damage นะครับที่ได้รับให้กับทีมด้วยเหมือนกันครับเป็นแบบว่า buff หมู่แล้วก็อีกสกิลหนึ่งเราก็จะอัพอย่างนี้ก็ได้นะครับอยากจะอัพเต็มก็อัพได้ครับยังไงแต้มก็เหลือแต่ว่าช่วงแรกๆอย่าเพิ่งไปลงหมดนะครับก็เอาสกิลหลักๆให้มันเต็มก่อนนะครับ1 1 2 3นะครับก็ให้มันเต็มไปก่อนนะถ้าเราจะเล่นนะครับและจากนั้นก็ค่อยมารับตรงนี้นะครับแล้วก็ ค่อยมาอัพในส่วนของตรงนี้นะครับเพื่อที่จะฮิวให้ตัวเองด้วยนะครับสกิลนี้เนาะนะครับถ้าสกิลมันเหลือนะครับเราก็อาจจะมาอัพในส่วนของเด้ง mana ก็ได้นะครับในส่วนสกิลนี้เราก็ค่อยๆอัพกันไปนะครับอันนี้ก็คือ Priest สาย sup นั่นเองนะครับและอีกสกิลหนึ่งก็อาจจะต้องอัพตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อแก้สถานะผิดปกติให้กับเพื่อนนะครับตรงนี้นะก็ต้องอัพนะครับและที่ขาดไม่ได้นะครับให้เพื่อนๆนะครับถ้าใครเล่น Priest สาย sup นะครับต้องไปอัพในส่วนของชุบนะครับผมนี่นะก็จะมี2สกิลนะครับระหว่าง Priest นะก็จะมีชุบเดียวนะครับแล้วก็ชุบหมู่นะครับชุบเดียวก็ไว้เรามีอ่ะยังไงก็ต้องอัพเอาไว้ลงดันนะครับกับเพื่อนนะชุบหมู่ด้วยนะครับแต่ชุบหมู่เนี่ยเงื่อนไขก็คือเราจะเป็นต้องตายนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับก็อ่านเงื่อนไขนะครับถ้าเปิดจริงเนาะก็ประมาณนั้นนะครับใช้ก็ควรระวังด้วยนะครับผมแต่ยังไงอัพเดี่ยวเนี่ยก็ต้องสำคัญอยู่แล้วนะครับเอาไว้แบบว่าลงดันปาร์ตี้กับหมู่นะครับลงดันหาอาวุธเนาะยังไงก็ต้องลงนะครับหรือว่าไปตีบอสอย่างนี้นะครับผมและจากนั้นนะครับเรามาดูในส่วนของ Priest สายบู๊ครับส่วนใหญ่แล้วนะครับในเซิร์ฟไต้หวันนะกับเซิร์ฟ CPT เกาหลีที่ผมไปเล่นมาส่วนใหญ่เขาเล่น พระสายบู๊นะครับค่อนข้างเยอะครับเพราะว่ามันค่อนข้างแรงนะครับผมเอาล่ะสกิลแรกครับอย่างที่ผมบอกครับหลักๆเลยเนี่ยเขาจะเล่นแม็กนัทนะครับผมใน พระสายบู๊นะครับแม็กนัทเนี่ยเป็นสกิลหากินนะครับกับ buff นะที่จะต้องอัพทั้ง2เลยนะครับก็มี sup กับแม็กนัทครับยังไงก็ต้องอัพให้เต็มนะครับ2สกิลนี้นะแรกๆเลยนะครับอันนี้เนี่ยเอาไว้เป็นทางผ่านก่อนนะครับตรงนี้นะสกิลนี้เอาไว้ทางผ่านและจากนั้นก็มาอัพแม็กนัทให้เต็มแล้วก็ sup ให้เต็มนะครับ2สกิลนี้ยังไงก็ต้องอัพให้เต็มอยู่แล้วครับผมต่อมาครับเราก็จะไปอัพในส่วนของตรงนี้ครับผมสกิลนี้เพื่อให้ฮิวตัวเองแล้วก็ทำ damage ได้นิดหน่อยนะครับยังไงก็ต้องอัพเนาะสกิลนี้ถ้าใครเล่นพระสายบู๊นะครับแล้วก็สกิลแม็กไนท์นะครับเราอาจจะไปเด้ง mana ยังไงก็เราต้องใช้ mana เยอะอยู่แล้วนะครับเพราะว่า หนึ่งก็คือเราก็ต้องลดไล่ให้แมกนัสมันไวนะครับแล้วเราใช้แมกนัสนะครับก็ต้องใช้แมกนัสบ่อยเราก็ต้องเปลือง mana อยู่แล้วนะครับแล้วก็ไปอัพเด้ง mana เพิ่มนะครับผมหรือเราจะไปอัพ skill นี้ก็ได้นะครับ1แต้มเนาะแก้สถานะผิวปกติให้กับเพื่อนนะครับประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นพระสายบูนะครับ ประมาณนี้นะทุกคนนะซึ่ง skill เนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้หมดนะครับไม่ผิดไม่ถูกนะแต่ว่ามันก็จะมี skill หากินของแต่ละสายนะครับผมที่เราเลือกไปเนาะเอาละครับต่อมาเนี่ยเราจะไปดูในส่วนของเรื่องค่า status ครับค่า status เนี่ยถ้าเราขึ้นมาเป็น Priest นะครับถ้าเราเล่นในส่วนของ Priest sup นะครับเราก็จะเล่นแท้งอยู่แล้วใช่ไหมครับหนึ่งก็คือสิ่งที่เราจะต้องลงนำเนี่ยก็จะเป็น VIT นะครับผมก็คือเราจะต้องให้เราเนี่ยถึกขึ้นนะครับก็คือไปลง VIT เลยก็ VIT ประมาณ70หน่วยประมาณนั้นนะครับผมแนะนำเลยนะถ้าใครเล่นพระ สาย sup นะครับ2ก็คือเราก็จะไปลง INT นะครับ INT กับ DEX นะ DEX เนี่ยก็เพื่อลดไล่นะครับอันนี้ก็จะเป็นค่ารองนะครับผมจากนั้นเนี่ยถ้าใครเล่นสายพระบูนะครับพระบูเนี่ยเขาจะเล่นและก็เน้นหลักๆเลยนะครับก็คือ INT เนี่ยเพราะมันก็จะสังเกตนะครับผมก็จะอัพไปอยู่ประมาณ70หน่วยนะครับจากนั้นเนี่ยผมก็จะไปลงในส่วนของ DEX นะครับประมาณนี้เพื่อที่จะให้มันลดไล่แมกนัสเนี่ยให้ไวมากขึ้นนะครับหรือจะไปลงในส่วนของ VIT นะครับ VIT เนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นพระบูหรือว่าพระ sup นะครับ VIT ก็สำคัญหมดนะครับถ้าแต้มเหลือเนาะก็ balance กันเองนะครับแต่หลักๆเนี่ยพระสายบูเขาเน้นในส่วนของ INT นะครับหนักๆไปเลยนะครับทุกคนก็บิวให้ถึงประมาณ90ไปเลยนะครับผมจากที่ไปเล่นมานะครับเซิร์ฟเกาหลีเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยโอ้ INT เนี่ยอัดหนักจัดนะครับผมในส่วนของพระสายบูนะมันจะมีดันอุปกรณ์ที่เราจะต้องหาของแดงนะครับในดันนี้เนี่ยพอเราลงไปนะครับก็พระเนี่ยจะเคลียร์ง่ายหน่อยคล้ายๆกับ wizard นะครับ wizard เนี่ยก็เคลียร์ง่ายเหมือนกันพระก็จะเคลียร์ง่ายครับเพราะว่าถ้าเล่นพระสายบูนะเราก็แค่ลากมอนมาอย่างนี้ครับให้เยอะที่สุดนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เดินเพราะว่ามอนเนี่ยมัน auto นะครับมันค่อนข้างง่ายนะถ้าใครเล่นสายอาชีพแบบว่าพระบูนะครับผมนี่ก็ลากมาอย่างนี้ครับลากให้เยอะที่สุดจากนั้นนะครับก็ปึ้ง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 นี่แล้วก็ลากอีกรอบหนึ่งครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำของนะครับถ้าเราเปิดจริงเนี่ยคือเราก็ต้องเติมแล้วก็ทำของอยู่แล้วใช่ไหมครับให้มันเป็นจังหวะนะครับแล้วก็รอ cooldown นะ cooldown ที่2นะครับแล้วก็ไล่ให้ไว 2.1 วิครับปึ้ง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 นี่ไหมครับเราก็เก็บไปเรื่อยๆครับเห็นไหมมันก็จะตายยากหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้ทำของนะครับอันนี้ต้องขอโทษทีนะแต่ถ้าทำของเนี่ยโอ้โหมันจะเห็นผลแบบโคตรๆเลยนะครับผมถ้ามันแรงนะแรกๆเลยที่เราเปลี่ยนคลาสครับปึ้งปึ้งปึ้งนี่ครับผมเห็นไหมมันก็จะเล่นง่ายหน่อยนะครับแล้วก็เก็บมอน20ตัวเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายเหมือนกันนะครับผมนี่เราก็รอเหมือนกันครับแล้วก็วนอยู่อย่างนี้แหละนะครับผม รอบอ่ะเราก็รออีกรอบครับเราก็วนอยู่อย่างนี้แหละจะโดนขัดเปล่าปุ้ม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 อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับก็ไปหาบอสเลยนะครับก็จะ2รอบเท่านั้นเองนะครับก็เคลียร์ได้20ตัวแล้วนะครับอันนี้ก็คือดันอุปกรณ์เลเวล35นะช่วงเริ่มต้นที่เราจะต้องหาของแดงกันนะครับเอาละครับทีนี้เรามาดูในส่วนของเรื่องของการ์ดดีกว่านะครับว่าพระเนี่ยเขาใส่อะไรกันนะครับทั้ง2สายเลยนะซึ่งการ์ดนี้เนี่ยมันจะให้ในส่วนของค่า mana สูงสุดนะครับบวก30นะก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆนะครับไปทำในส่วนของ7ดาวนะครับอัพยาวๆเต็มๆเลยตรงนี้เนี่ยจะใส่ในส่วนหัวนะครับตรงนี้นะก็จะได้ max mana เนี่ย140นะครับใส่เข้าไปเลย1ชุดนะครับผมก็อย่างที่บอกครับทำไมผมถึงแนะนำการ์ดแบบนี้นะครับเพราะว่าอยากจะให้เข้าถึงทุกสายนะครับก็คือจะมีงบน้อยสายฟรีนะครับใส่เติมด้วยนะครับผมก็ ค่อนข้างที่จะดีหน่อยนะครับถ้าเราใช้การ์ดตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการ์ดหนอนตรงนี้นะก็จะเป็นการ์ดคาร์ด F นะครับถ้าเราทำ7ดาวเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับผมก็แนะนำเลยนะตรงนี้คือเราได้บ่อยอยู่แล้วนะครับผมก็อย่าเพิ่งเอาไปผสมนะครับก็อัพดาวให้7ดาวแล้วก็ไปใช้นะครับก็จะเป็นมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับการ์ดที่ใส่อาวุธนะครับผมการ์ดคาร์ด F ครับอีกการ์ดหนึ่งก็จะเป็นการ์ดนี้นะครับที่เราจะต้องใส่ในผ้าคลุมนะครับผมอันนี้นะหาง่ายเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกการ์ดหนึ่งนะครับก็จะเป็นการ์ดคาร์ด F เหมือนกันก็จะเป็นการ์ดสปอร์นะครับการ์ดนี้เนี่ยก็จะใส่กับแหวนนะครับก็จะได้ค่า VIT นะมาบวก2ก็แนะนำว่าทำให้สูงสุดเลยนะครับ7ดาวเนี่ยก็จะได้ VIT นะครับบวกมา9นะก็จะเหมาะกับพระสาย support นะครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็สายพระสายบูก็ใส่ได้นะครับผมเราก็จะได้เลือดแบบว่าค่อนข้างเยอะมาพอสมควรนะครับการ์ดต่อมาครับก็จะเป็นการ์ดคาร์ด E ที่อยากจะแนะนำนะครับก็จะเป็นการ์ดคอกคอไดนะครับก็ถามว่าหาง่ายไหมผมก็หาง่ายนะเล่นใน CPT เกาหลีหรือว่าของไต้หวันเนี่ยก็ออกบ่อยนะครับเพราะว่า1วันน่ะเราสามารถฟาร์มสมุดการ์ดได้100เล่มนะครับมันก็ยังไงก็ต้องออกอยู่แล้วแหละอันนี้เนี่ยจะลดค่าความเสียหายทางกายภาพนะครับจากระยะไกลเนี่ยลง 1% นะครับแล้วก็อีกการ์ดหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการ์ด Requiem นะครับตรงนี้นะซึ่งมันก็จะให้พลัง มันจะให้ M Def นะครับพลังป้องกันทางเวทเนี่ยมาบวก2นะครับสำหรับการ์ดคาร์ด E เนี่ยถ้าใส่เสื้อเนี่ยก็แนะนำตรงนี้นะครับจะได้ในส่วนของ AG นะครับมาบวก1นะ ยังไงเราก็ต้องได้ใช้อยู่แล้วนะครับสำหรับ AG เนาะ อีกการ์ดหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นรองเท้านะครับก็จะเป็นโซฮีนะตรงนี้นะครับผมก็หามาใส่ให้ได้นะเป็นการ์ดคาร์ด D นะครับ ที่การ์ดต่อไปเนี่ยจะเป็นการ์ดที่ค่อนข้างให้ความสำคัญนะครับเพราะว่ามันเป็นค่อนข้างเป็นการ์ด god สำหรับ เราไล่ไปตั้งแต่การ์ดคาร์ด S บวกเลยแล้วกันนะครับผม S บวกเนี่ยก็แนะนำการ์ดแรกนะครับก็จะเป็นการ์ด Moonlight นะครับตรงนี้นะ Moonlight เนี่ยใส่เลยนะครับให้ความเร็วในการเคลื่อนที่บวกตั้ง200นะครับแล้วก็คีด้วยนะอันนี้ค่อนข้างดีนะครับแต่มันก็ค่อนข้างถามว่ามันหาง่ายไหมก็หายากหน่อยนะครับผมต้องเติมแหละนะครับถ้าช่วงแรกแต่ถ้าสายฟรีเนี่ยค่อนข้างจับต้องยากนะครับสำหรับการ์ดคลาส S บวกเนี่ยใส่หัวนะครับก็แนะนำการ์ดนี้นะครับผมการ์ดนี้เนี่ยมันก็จะให้นะครับหลังจากการฟื้นคืนชีพนะครับ HP กับ SP ทั้งหมดจะถูกฟื้นฟูนะครับอันนี้เนี่ยจะค่อนข้างโกงหน่อยนะครับถ้า Priest เราใส่นะตรงนี้นะครับจะลดค่าความเสียหาย critical ด้วยนะครับบวก 2%ครับอีกการ์ดหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าฟาโรแล้วกันนะครับการ์ดนี้เนี่ยจะค่อนข้างโกงหน่อยนะครับก็ถ้า Priest เอามาใส่เนี่ยหนึ่งก็คือจะให้ค่าคุณสมบัติทั้งหมดเนี่ยบวกมา1นะครับสำหรับ1ดาวนะเมื่อได้รับค่าความเสียหายทางกายภาพเนี่ยโอกาส 1% นะครับจะปล่อย overload ออกมานะครับตรงนี้นะก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างโกงนะครับแล้วก็ 1% ด้วยซึ่งมันจะไป combo กับ skill นะครับของเราด้วยนะครับที่เป็นเลเวล1นะครับอันนี้นะซึ่ง skill ที่เรามีอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นของ Priest นะ Priest เราก็ต้องอัพอยู่แล้วนะครับสำหรับ skill นี้นะก็จะลดค่าความเสียหายทั้งหมู่ลดค่าความเสียหายให้หมู่นะครับลงละ 15% นะครับและการ์ดนี้นะครับก็จะเป็นการ์ดที่เหมาะกับ Priest นะครับทุกสายเลยนะไม่ว่าจะเป็นสายบู๊หรือว่า support นะครับแบบเป็นการ์ดฟาโลนะครับค่า mana ในการใช้ skill เนี่ยจะลดลงนะครับประมาณนั้น 10% นะอันนี้ก็คือดาวแรกนะครับมันก็ค่าหายากนะทุกคน S บวกนะครับถ้าเราไม่เติมจริงนะแล้วก็ให้ AG ด้วยนะครับมาบวก5นะก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้างโกงสำหรับสาย Priest เหมือนกันนะครับเราก็ประหยัด mana นะครับทีนี้เราไปดูการ์ดม่วงดีกว่านะครับการ์ดม่วงเนี่ยจะเป็นการ์ดคลาส A กับคลาส B นะครับว่ามีการ์ดอะไรที่ ฝ่ายพระนะครับจะสามารถใส่ได้นะเริ่มแรกเนี่ยจะเป็นการ์ดหัวกะโหลกนะครับก็จะใส่ที่เสื้อนะครับผมใส่ที่เสื้อนะตรงนี้นะครับ3ก็คือใส่ที่เสื้อเหมือนกันครับการ์ดคลาส A นะครับแล้วก็อีกการ์ดหนึ่งก็จะเป็น Moonlight นะครับคลาส A นะเป็นการ์ดม่วงนะครับ Moonlight นะตรงนี้นะครับก็ต้องใส่นะแล้วก็อีกการ์ดหนึ่งนะครับก็คือการ์ดนี้นะครับซึ่งการ์ดมาดุกเนี่ยมันจะค่อนข้างโกงหน่อยนะครับหนึ่งก็คือมันจะให้ต้านทานนะครับต้านทานความเงียบนะ บวก 20 เปอร์นะครับแล้วก็จะให้พลังเวทเนี่ยมาตั้งบวก8นะครับผมตรงนี้ก็เหมาะที่สุดแล้วนะครับถ้าเราเล่นสาย Priest นะ แล้วก็การ์ด PVP นะครับที่จะต้องใส่ก็จะเป็นการ์ดม้าน้ำนะครับผมอันนี้เนี่ยค่อนข้างได้ใส่เกือบทุกอาชีพเลยนะครับสำหรับม้าน้ำเนี่ยเพราะว่ามันหากินกับ PVP ได้นะครับก็คือการ์ดนี้เนาะ การ์ดนี้นะครับผมทีนี้เราไปดูการ์ดที่เอาไว้ใส่โล่แล้วกันนะครับที่เรายังไม่พูดนะ การ์ดใส่โล่เนี่ยที่อยากจะแนะนำนะครับหลังจากที่ได้ไปลองใช้มาก็จะเป็นนี่นะครับผมการ์ดม่วงนะการ์ดแรกนะครับที่ต้องใส่เป็นการ์ดม่วงนะครับ แล้วก็ ออกนะครับผมใส่โล่นะก็ค่อนข้างทุกอาชีพแหละนะครับถ้าเป็นการ์ดสายแบบแนวป้องกันน่ะยังไงก็ต้องใส่นะครับประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นการ์ดที่แนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับในการเล่น Priest ละกันนะ ประมาณนี้ครับก็ฝากไว้แค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับในการเล่น Priest สายบู๊ครับผม